สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวที่ FC หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนนะครับ เห็นแล้วถึงกับใจฟูเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ใจฟูสุดๆ หลังบอสบิ๊กเจอปัญหา บอยศิริชัยทำสิ่งนี้ทันที FC ลั่น เห็นแล้วยิ้มตามเลย ปาดพี่น้องแม่นบอสบิ๊กเจอปัญหาอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ ที่ทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นเจอปัญหาก็คือว่าตั้งเวทีบ่ทันนะครับ จนได้ประกาศรับสมัครคอนวอยเพิ่มนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับ ปัญหาก็ยังเกิดอีกนะครับ แต่ว่าปัญหาวันนี้นะครับ ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพี่ชายที่แสนดี นั่นก็คือบอยศิริชัยนะครับ ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจนะครับ คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า ฝ่ายเวทีโตเกียวประสานมา ขอแรงทีมช่างและคอนวอยใจเกินร้อยไปช่วยงานนะครับ บอสบิ๊กขอความช่วยเหลือไปนะครับ จัดให้ไปเลยครับ วันนี้เวทีเรียบร้อย พร้อมจวดทันเวลาครับนะครับ ปัญหาได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าบอยศิริชัยและก็ทีมงานนะครับ ของทางหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เพิ่นให้ทีมคอนวอยและก็ทีมช่างนะครับ ไปซอยกันนะครับ เพื่อตั้งเวทีให้มันทันเวลาในการแสดง แล้วเพิ่นก็บอกว่าวันนี้เวทีเรียบร้อย พร้อมจวดทันเวลาแน่นอนครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ บอสบิ๊กเข้าไปคอมเมนต์นะครับ ในเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยทันทีเลยนะครับ บอสบิ๊กบอกว่า ขอบคุณมากๆครับนะครับ แล้วก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกนะครับ FC ท่านนี้เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า สุดยอดเลยจ้า คู่พี่น้อง เพิ่นมีหยังกะซอยกันไป รักกันแบบนี้ ดูแลกันแบบนี้ FC ชื่นชมชื่นชอบมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สองพี่น้องเลย รักกันรักกันค่ะนะครับ หลังจากนั้นก็มีทั้งแม่ดอกรักนะครับ แล้วก็ศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกก็มาขอบคุณมาชื่นชมนะครับ ซึ่ง FC หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนเห็นแล้วนี่ใจฟูถึงกับยิ้มตามเลยนะครับ มองว่าเป็นภาพที่น่ารักมาก ๆ นะครับ น้องชายก็คือบอสบิ๊กเจอปัญหานะครับ ตั้งเวทีไม่ทัน ขอความช่วยเหลือพี่ชายไป พี่ชายบอย ศิริชัยนะครับ ยื่นมือช่วยทันทีนะครับ ส่งคอนวอยแล้วก็ทีมช่างมาซอยนะครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่ดี เป็นเรื่องราวที่น่ารักน่ารักนะครับ ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ